ในวันที่จะเลือกตั้งวันข้างหน้า ชื่อว่าวิสุทธธรรมเพชร พี่น้องแฟนเพลงครับ หากเป็นไปตามความคาดหวังหากเป็นไปตามนั้น อย่างน้อยที่สุดพี่น้องเลือกทีมนี้แล้วพี่น้องก็จะได้เอกชัยมาอีกหนึ่งคน มาคอยช่วยดูแล ในเรื่องของงานวัฒนธรรม แต่สำคัญไปกว่านั้นกับคนอย่างผมถ้าคิดว่าคนไหนที่ไม่ดีจริงๆ ไม่กล้าที่จะมาบอกกับพี่น้องแล้วครับไม่กล้าที่จะมาพูดกับพี่น้อง วันนี้เราบอกว่า พัทลุงไม่ใช่ไม่มีคนดีหรือคนดีมีน้อยแต่พัทลุงต้องการคนที่มีฝีมือมาพัฒนา พี่น้องคงได้รู้เองนะครับเมื่อวันที่พี่น้องได้เลือกตั้งเข้าไปแล้ว ซึ่งวันที่19เดือนเมษายนนี้ที่ถึงนี้นะครับกำหนดวาระของ ท่านนายกคนปัจจุบันซึ่งท่านก็เป็นคนน่ารักมากนะครับการมีความสนิทสนมกับผมเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ พี่พร ข้อโอกาสของพี่น้องและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องเมื่อถึงวันเวลานั้นแล้วคงจะสมัครใจพร้อมกันทั้งหมดทั้งเมืองพัทลุง ลงคะแนนเสียงให้ทีมพลังพัทลุงหรือว่าพี่พรวิสุทธธรรมแพทย์น้องเอกชัยข้อกราบแต่ถามฝากพี่น้องเป็นเด็กครับขอบคุณครับ
ผู้ใดรักษาวัฒนธรรมผู้นั้นรักษาชาติ พัทลุง เป็นจังหวัดที่เด่นชัดด้านวัฒนธรรม แล้วก้าวต่อไปของพัทลุง จากเวทีเหลียวหลังแลหน้าเพื่อพัฒนาพัทลุง คือการเริ่มต้นของการขับเคลื่อน พลังแห่งวัฒนธรรม พลังแห่งประชาธิปไตย จากความร่วมมือร่วมคิดของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ ควบคู่ไปกับ การพัฒนาการเมืองท้องถิ่นมิติใหม่ ที่ประชาชน ได้เป็นเจ้าของและออกแบบด้วยตัวเอง คลื่นมหาชน จากการรวมพลของพี่น้อง ทุกสาขาอาชีพ ที่มากมายเป็นประวัติการณ์ กำลังรวมตัวกันสร้างผลผลิตผู้นำผู้บริหารทางการเมืองยุคใหม่ ที่ประชาชนจำนวนมหาศาลได้ร่วมกันกำหนด พบปัญหาที่มีทางแก้ร่วมกัน จากวันนั้น เราจึงได้มีการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อผลักดัน นำไปสู่นโยบายจังหวัดอย่างบูรณาการในวันหน้า เพื่อการพัฒนาพัทลุงอย่างยั่งยืน เราได้สร้างทีมการเมืองท้องถิ่น ภายใต้ชื่อ พลังพัทลุง โดยมีความพร้อมด้านนโยบาย ทีมงานทั้งฝ่ายบริหาร และผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่มีความพร้อมที่สุด จากเวทีเสวนาเพื่อรับรู้ปัญหาและความต้องการ ประสานความคิดผลิตทีม พลังพัทลุง มาเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชน และพร้อมด้วยนโยบาย และผู้สมัครครบทุกตำแหน่งก่อนที่ท่านจะได้พบกับทีมบริหาร รองนายกที่ปรึกษา เลขานายก ภายใต้การนำทีม ของวิสุทธิ์เบอร์หนึ่ง ทีมพลังพัทลุง คิดด้วยกันทำด้วยกัน กับผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจาก 11 อำเภอ 30 เขต 30 คน ดังมีรายชื่อต่อไปนี้คือ อำเภอเมืองเขตหนึ่งนายวิสิต กาญจโนภาส การศึกษาปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตรามคำแหง นายกสมาคมกีฬาจังหวัดพัทลุงและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง2 สมัยด้วยกัน อำเภอเมืองเขต2นายทวีปิยพานีกุลหรือสจ.ช่วยปริญญาตรี วิทยาลัยครูยะลาอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง4 สมัยรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประธานกรรมาธิการตำรวจผู้แทนราษฎร อำเภอเมืองเขต3นายสุกิจชัยสาลี อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง2 สมัยติดต่อกัน เป็นผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการพิจารณาจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองเขต4นายโกศลชนะพันธ์หรือนายกตู่ การศึกษาปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาการปกครองท้องถิ่น อดีตนายกอบต.พญาขันเป็นกกตร.สถานีตำรวจภูธรพัทลุง กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพัทลุงพิทยาคมและโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พัทลุง ปี 2549 และปี 2550 ได้รับรางวัลนักพัฒนายอดเยี่ยมและผู้นำท้องถิ่นดีเด่น2 ปีซ้อน อำเภอเมืองเขต5นายธรณิตคงพูดหรือเต้ยการศึกษาปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยบูรพา อำเภอเมืองเขต6นายเสรีแก้วหนูปริญญาตรีรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ประสบการณ์ทางการเมือง อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง1 สมัย อำเภอเมืองเขต7นายโชคหนูสิงห์อดีตประธานสภาอบต.ร่มเมือง อดีตสอบจ.พัทลุง2 สมัยติดต่อกัน อดีตประธานคณะกรรมการคมนาคมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง อำเภอควนขนุนเขต1นางวศินีทองผู การศึกษาปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาคอมพิวเตอร์ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในการสอนและอบรมให้ความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ อำเภอควนขนุนเขต2นายวิเชียรศรีสุข การศึกษาปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการเมืองการปกครองจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อดีตข้าราชการครู ผู้มีผลงานดีเด่นเป็นคณะกรรมการเลขานุการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู คณะกรรมการครุสภาและผู้แทนครูจังหวัดพัทลุง อำเภอควนขนุนเขต3นายสุวิทย์บุญเรืองขาวปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง2สมัย อำเภอควนขนุนเขต4นายสมใจเทพหนู อดีตประธานสหกรณ์โคเนื้อศรีบรรพตจำกัด อดีตกรรมการโครงการผลิตโคเนื้อจังหวัดพัทลุง อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่า อำเภอควนขนุนเขต5นายผู้ชงวรศรีหรือสจ.ท็อปการศึกษาปริญญาโท2ใบคือ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตและโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง2สมัยและคณะกรรมการจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นประจำจังหวัดพัทลุง อำเภอเขาชัยสนเขต1นายเรืองเดชเรืองพริม จบการศึกษาปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการเมืองการปกครองจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อดีตผู้ใหญ่บ้าน3สมัย14ปี ได้รับรางวัลผู้นำชุมชนพึ่งตนเองดีเด่นและคนดีศรีเมืองลุง และเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ให้สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ อำเภอเขาชัยสนเขต2นายจตุพลฤทธิ์รีเนียม ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเป็นเจ้าหน้าที่ชำนาญการ ทำงานกับบริษัทเอกชนมาแล้วหลายแห่ง อำเภอเขาชัยสนเขต3นายสุพัชชาปรี ปริญญาโทบริหารรัฐกิจอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง1สมัย ที่ปรึกษากรรมการบรรเทาสาธารณภัยสภาผู้แทนราษฎร ประธานกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านโคกมุ่ง อำเภอป่าพยูเขต1นายยูนแก้วมณีอดีตรองประธานสภาเทศบาลเกาะนางคำอดีตเลขาสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะนางคำผู้ช่วยการดำเนินงานและเป็นที่ปรึกษาสาขาพรรคประชาธิปัตย์สสเขต3 อำเภอป่าพยุงเขต 2 นายวงรัตน์เพชรดี การศึกษาปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย อำเภอป่าพยุงเขต 3 นายมงคลแก้วมณี อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง2 สมัย อำเภอป่าบอนเขต 1 นายสัญญพงศ์หรือนิดผู้ประดิษฐ์ศิลป์ การศึกษาปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์การปกครอง จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ทำความดีของจังหวัดพัทลุง เป็นกรรมการสภาวัฒนธรรม และกรรมการสถานศึกษาหลายแห่งในอำเภอป่าบอน อำเภอป่าบอนเขต 2 นายสุนัยคงแก้วการศึกษาปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยบูรพา อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง3 สมัย อำเภอป่าบอนเขต 3 นายสุทธิวงศ์รักเงิน หรือสจนปริญญาตรีนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง2 สมัย อำเภอตะโหมดเขต 1 นายประเสริฐดำสุดหรือสจเตการศึกษาสูงสุดปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา อดีตสอบจ.พัทลุง3 สมัย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และอีกหลายตำแหน่ง อำเภอตะโหมดเขต 2 นายสนันวิทยาประเสริฐ การศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง3 สมัย เป็นเกษตรกรดีเด่นในปีพุทธศักราช 2535 อดีตสอบจ.พัทลุง3 สมัย ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นในปี 2535 อำเภอกงหราเขต 1 นายศักดิ์สุริยาเสนาทิพย์จบการศึกษาปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการเมืองการปกครองจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง2 สมัย อำเภอกงหราเขต 2 นายพานุยอดเกื้ออดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกงหรา รองประธานสภาเทศบาลตำบลกงหรา อำเภอป่าพยอมเขต 1 นายปรีชาช่วยนุ่มอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเต่า สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด2 สมัย อำเภอป่าพยอมเขต 2 นายบุญเลิศเส้งรอดการศึกษาปริญญาโท อดีตนายกองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และสอบจ.พัทลุง2 สมัย อำเภอบางแก้ว มีเขตเดียวคือ นายนิยมกรอบเพชรประสบการณ์เป็นคณะกรรมการพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดพัทลุง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลบางแก้ว อำเภอศรีบรรพตนายบุญพาเกื้อทองการศึกษาสูงสุดปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ประสบการณ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง3 ครั้ง รองประธานสภาจังหวัดพัทลุง1 สมัยและสอบจ.พัทลุง4 สมัย และอำเภอศรีนครินทร์ผู้สมัครสอบจ.เขต1ของเราคือ นายประภักษ์ชูทิพย์การศึกษาปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาการเมืองการปกครองอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลบ้านนา อดีตประธานชมรมทหารผ่านศึกอำเภอศรีนครินทร์รองประธานคณะกรรมการสถานปฏิบัติธรรมถ้ำสุมโน คนดีศรีเมืองลุง และมีรางวัลทางสังคมอีกมากมาย นี่คือผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด ทีมพร้อม ความรู้ประสบการณ์พร้อม ทุกคนพร้อม วันเลือกตั้งอาทิตย์ที่3 มิถุนายนนี้ เข้าคูหากาเบอร์1ทั้งสองใบ คือเลือกวิสุทธิ์เบอร์1เป็นนายก และเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเบอร์1ครบทุกอำเภอทุกเขตทั้งจังหวัด ทีมพลังพัทลุง คิดด้วยกัน ทำด้วยกัน เบอร์1 1 1 1 1 1
ทีมพลังทีมพลังพัทลุง ตั้งใจหมายมุ่งพัฒนาให้เปี่ยมทัน วิสุทธิ์เชิญชวนคิดด้วยกันทำด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์เพื่อบ้านเมืองเพื่อชาวประชา ทีมพลังทีมพลังพัทลุง พร้อมจะปรับปรุงพัทลุงให้ดูงามตา ทั่วทุกตำบลหมู่บ้านชุมชนต้องพัฒนา เด็กคนชราท่องเที่ยวกีฬาศึกษาต้องมี โปรดเชื่อมั่นโปรดเชื่อมั่นและไว้วางใจ ความรู้มากมายมีประสบการณ์ความพร้อมเต็มที่ มีจิตอาสามุ่งพัฒนาพร้อมสามัคคี เลือกทีมที่ดีเลือกนายกดีพร้อมเข้าทำงาน ทีมพลังทีมพลังพัทลุง ตั้งใจหมายมุ่งพัฒนาบ้านเมืองให้ดูภูมิฐานวิสุทธธรรมเพชรเชิญชวนทุกท่าน คิดทำด้วยกันร่วมกันสร้างสรรค์พัทลุง ทีมพลังพัทลุงพร้อมพัฒนา อบจ.ส่วนหน้าแก้ปัญหาฉับไว ปัญหาต้องคิดยาเสพติดต้องรีบแก้ไข สังคมอุ่นใจถนนทุกสายต้องพัฒนา ทีมพลังทีมพลังพัทลุง พร้อมจะปรับปรุงพัทลุงให้ดูงามตา ทั่วทุกตำบลหมู่บ้านชุมชนต้องได้เยียวยา เด็กคนชราท่องเที่ยวกีฬาศึกษาต้องมี โปรดเชื่อมั่นโปรดเชื่อมั่นและไว้วางใจ ก้าวไปด้วยกันร่วมสร้างสรรค์เพื่อศักดิ์ศรี เพื่อพัทลุงชาวพัทลุงอยู่ดีกินดี เลือกทีมที่ดีเลือกนายกดีพร้อมเข้าทำงาน ทีมพลังทีมพลังพัทลุง ดูแลปรับปรุงจัดระบบน้ำต้องรีบจัดการตลาดกลางเกษตรและปศุสัตว์ต้องมีครบครัน จัด summer camp เพื่อเยาวชนเด็กพัทลุง วิสุทธธรรมเพชรพร้อมทีมครบครัน เชิญชวนทุกท่านนำพัทลุงมุ่งสู่อาเซียน